สวัสดีครับ วันนี้เรามาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน 2568 กันครับ ครับต่อไปเราพอสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่นะครับภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่นะครับ โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดนะครับวัดได้ที่ 32.6 มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ครับต่อไปเรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันกันครับ
ในส่วนของสภาพอากาศวันนี้นะครับจากแผนที่อากาศนะครับก็จะมีลักษณะโดยรวมก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็ยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยของเรานะครับก็ทำให้วันนี้เองนะครับภาคเหนือก็มีฝนประมาณ60%ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีลักษณะของฝนตกหนักบางแห่งได้นะครับโดยเฉพาะทางซีกตะวันตกนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากนะครับแล้วก็ส่วนที่อยู่ใกล้ตัว L ตัวนี้ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำแถวแถวเวียดนามตอนบนนะครับก็จะทำให้ฝนแถวเชียงรายพะเยาน่านก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับ ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมนะครับในส่วนของเช้านี้นะครับเมฆก็ค่อนข้างที่จะปกคลุมในส่วนของบริเวณภาคเหนือค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับก็อาจจะมีเมฆสลับแดดพ่องนะครับแต่ว่าเมฆก็จะเยอะกว่านะครับ ในส่วนของภาพถ่ายเรดาร์เช้านี้นะครับกลุ่มฝนยังไม่เห็นชัดเท่าใดนะครับก็มีกลุ่มแถวแถวเจียงไฮ้เล็กๆน้อยๆนะครับเช้านี้นะครับ ในส่วนของเรดาร์พิษณุโลกนะครับภาคเหนือตอนล่างก็จะเห็นว่าด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยแถวๆจังหวัดตากนะครับก็มีกลุ่มฝนเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะครับผม อย่างที่บอกนะครับแบบจำลองฝนรวม24ชั่วโมงวันนี้นะครับฝนตกหนักเนี่ยก็อาจจะมีแถวๆทางซีกตะวันตกนะครับแถวตากแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับแล้วก็ส่วนบนๆนะครับเชียงใหม่พะเยาน่านวันนี้เองก็คงต้องระมัดระวังฝนตกหนักไว้ตัวนะครับ ในส่วนของแบบจำลองฝนวันพุธนะครับก็จะเห็นว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มขึ้นนะครับเนื่องจากลักษณะของร่องมรสุมก็จะเข้าเลื่อนลงมาใกล้กับบริเวณภาคเหนือตอนบนมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้โซนภาคเหนือตอนบนเนี่ยปริมาณฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงพื้นที่ฝนตกหนักก็จะเพิ่มขึ้นตัวนะครับ อุณหภูมินะครับภาคเหนือตอนบนวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ 23 นะครับถึง 25 องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างนะครับสูงสุดวันนี้อยู่ที่ 32 นะครับถึง 34 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ 24 นะครับถึง 26 องศาเซลเซียส
ครับสุดท้ายนี้นะครับภาคเหนือยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกหนักสะสมนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาทั้งน้ำไหลผ่านนะครับและพื้นที่ลุ่มตัวนะครับหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 053-277-919 นะครับหรือติดตามทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน